เยอะเกิน
ไม่ได้
รันยาวบอกว่าไม่อ่านแล้วได้ยัง
อะไรนะ
รันอ่ะรันยาวบอกไม่อ่านแล้วได้ยัง
องค์หนึ่งอะเกือบเกือบได้แล้ว
ไม่ได้ไบร์ทก้มหน้าเอ้ยตาไม่มองก้มหนังสือมากไปไม่เอากันใหญ่เอากันใหญ่
โอ้ย
จะดึงพี่ทำไม
ไม่หรอกมันต้องมุมที่แบบไบร์ทเหมือนถ่ายกล้องหน้า
เอ้ย
เอออย่างนั้นแหละ
ได้ไหมได้ไหม
นั่นเลย
เอองั้นเลยบอก
หันหน้าเอียงมานิดนึงเอียงมาทางนี้นิดนึง
ไม่ขึ้นไปเลยหากบหูกันใหญ่
เออไปไปอย่าเพิ่งเปลี่ยนดิ
ข้างนั้นรอแต่ข้างนี้ดูไม่ได้นะ ไปทำอะไรคิดรอบด้านนะลูก
หล่อมุมเดียว
ไปเจกฝั่งนู้นด้วย
เดินเนียงข้างมาถึงปั๊บ
อันนี้เราได้ข้างหลังแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไบร์ทแท็กลูกนี้ด้วยเปล่า
ดูดิ ไม่อะ รูปเมื่อกี้อ่ะ
นี่ หน้าใสด้วยอ่ะดูสิทำไมหน้าใสขนาดนี้นี่ไม่ได้ทำเลยนะแอปอะไร
กล้องไง
อ่าอันนี้มันถ่าย beauty อยู่
อ้าวสวยแล้วงั้น ไม่มี handsome อ่ะ
ไม่มีมันเป็น beauty
ต่อ โอ้โหไม่ไม่ไหว
อ้าวเต็มอีกแล้วเว้ย
ประสบปัญหาเดียวกัน
ต้องปล่อยปากไงถ่ายแบบ
เซ็ง ไปนั่งลบภาพก่อนอ่ะไปเข้าเข้านั่งลบภาพก่อน
ไม่นิ่ง
ฝนตกเนาะ ฝน
หมูปิ้ง
ฝนอ่อยๆรู้จักไหม
หมูปิ้ง
หมดแล้วเมื่อกี้
อ้าวโอ้หมูสะเต๊ะ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งค้างมาค้าง
ค้างไว้ ค้างไว้
เป็นไรพี่เลิฟ
เยี่ยม ไม่ชัด
โอ้ยทิพย์
ลืมไป
อ่ารูปสั้นกับรูปด้วย ก็ทุกรูป
เขายืนวันนี้ไงมันก็เลยกระตุก
ถ่ายปุ๊บแบบทิพย์เกาะตุ๊บตุ๊บเกาะ
เหมือนแกล้งเลยเนาะ
เออ
ขอหน้าไว้ฝั่ง
ไม่อยู่นิ่งคนเร็วถือมาทำไมกันนิ่ง
ก็ปล่อยปากแล้ว
เก็บไปไหนแล้วไม่ปล่อย
ตอนถ่ายแบบอะเขาชอบบอกให้ตกปล่อยปาก
ไอ้ตัวนี้แชร์ป่ะ ตัวนี้แชร์
ใช่ไหม
เอาเลยสิเดี๋ยวฝนตกเนาะ
นี่ต้องต้องอย่างเงี้ย
หมายคอไหม
ธรรมชาติไงถ้าเก็บมันไม่ธรรมชาติ
แล้วมันเหมือน มันเหมือนใบนอน เหมือนใบหลับอ่ะ
เห็นเหรอเวลาตัวเองหลับอ่ะ
อย่างเงี้ย หลับแล้วมันชอบ
ก็แสดงว่าคือปากไม่เกร็งไง
ปันล่อแล้ว
น้ำลายยืด
ฟันลอกคืออะไร
ฟันโผล่โผล่อ่ะเออฟันเห็นอ่ะ มีเปง
ต้องทีหลังเวลาพูดอะไรต้องมีซับไตเติล
ล่อนี่ภาษาใต้เหรอ
ใช่
เอาเหรอ เวรกรรม
คนกรุงเทพไม่เข้าใจเลย
เอาจริงปะ
เออฟันตูนก็เหมือนกัน
ใช้ศัพท์ไปอย่างอื่นไป
ฟันโผล่
ทีเดียว
เออ
ฟันทูนก็ไม่ใช่
ฟันตูนก็ใต้ ฟันตูนก็ใต้นะ
แปลว่าอะไร
เออ
แปลว่าอะไรฟันใหญ่เงี้ย
เยอะ
เยอะไง
เยอะ มันดูน่ารักไงทูนออกมา
เนี้ย
มันทูนออกมาทูน
มันเยอะใช่ไหม
มันมันเหยินอ่ะ
เออ ล่อ จับใหม่
ไม่ตอนเย็น
ฮะ
แต่ภาษาจีนตอนเย็น
นี่ดึกไหมอ่ะ
เป็นเจียวเจ้านะ วอเจียว อะไรวะเดี๋ยวค่อยไปท่อง
เออ
ไม่ท่อง ท่องยัง
ฮะ
ท่องยัง
ข้าวข้าวฮะ
ไหวไหมเหลือแสงขึ้น
ยากไม่ยาก
ได้ไหมได้เลยป้าหรือว่าไง
ยาก
แม่หมอจะให้น้องพูดเลยเหรอ
เดี๋ยวค่อยท่องใกล้ๆเจียวเจียว
ไม่เดี๋ยวไฟเดี๋ยวแสงหมดไง
คือน้ำหยดไก่อะ
เอาเหรอ งั้นเอามาดูแป๊บหนึ่ง
ฮะ
ภาษาจีนอ่ะนี่เดี๋ยวก็บิ๊กส่งมาแป๊บนึงดู大家好，我
เออ นั่นแหละตาเจียหาวสวัสดี
杨武力
เออ
อ๋อภาษาจีนกลางเหรอ
希望大家多多支持我，เอ้ย支持我。希望大家
สีว่างพอดี
วางไหม
สีว่างก็ได้นะสีว่าง
ต้องพูดยังไงอ่ะ
วาง
ขอครูสอนภาษาหน่อยครับ希望大家เหรอ
希望大家多多支持我。
อ่ะเอาใหม่ฮะ
希望大家
ต้องชีด้วยเหรอ
希望ชีก็ได้希望
希望
希望大家
大家
多多
多多
支持我
支持我ขอสำเนียงจีนเลยฮะ
สำเนียงจีนต้องของไอ้แต้วอ่ะ
เดี๋ยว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 ตั้งมันบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
希望大家多多
อัดไว้เออให้น้องฟัง
多多เออ多多多支持我
ออกไหม
ไหนไม่ได้ยิน โอ้ยากเว้ย
เอาก็สำเนียงจีน
希望大家，希望大家多多支持我。希望大家多多支持我。
ไหวนะ
谢谢
เชี่ยเชี่ย
谢
谢谢谢谢
อ่านดีๆนะผิดความหมายอะ
谢谢
เจ๊
谢谢
ขอบคุณค่ะ
我爱你们。
เอ
ขนาด
大家好，我叫杨武力，希望大家多多支持我。希望大家多多支持我。希望大，希望大，希望大，希望大家多多支持我。希望希望大家多多支持我。我啊，谢谢，我爱你啊，谢谢，ต้องเชี่ยอย่างนี้เหรอ
เอาเอาเถอะเอาเถอะ
谢谢，我爱你们。
ไป
大家好，我เฮ้ย大家好，大家好，我叫杨武力。
เอออยากรู้
呃，希望大家
อ๋อชื่อจางหูลี่
ใช่แล้ว
希望大家多多支持我。
แนะนำชื่อตัวเองใช่ไหม
เขียนแบบตัวใหญ่
เออเขียนตัวใหญ่มากเลย
大家好，我叫杨武力
มันก็มี
แล้วคัด
แผ่นในนี่ไง เป็นกระดาษแล้วก็ยืดเนี่ยแล้วให้ใบท่อง
มีคัดไม่มีคัด
หมอไปตัดต่อได้ไหม
希望大家多多支持我。希望大家多多支持我。谢谢。
เขียนแล้วก็ชู
我爱你们。我爱你们。
ได้แบบนี้เลย
เออเขียนแล้วก็เขียนแล้วก็ชูให้อ่าน
大家好，我叫杨武力，希望大家多多支持我，支持我ใช่ไหม希望大家多多支持我我ปะมาเอาเลยมามามา
เอาทวนก่อน
多多支持我，希望大家多多支持我，希望希望大家多多支持我。啊，大家好，我
แล้วจะมีจะมีภาษาไทยระหว่างนี้ไหม
大家好
ซับเทค
เออว่า我叫ด้วย大家好
我เจี๊ยแล้วตอนนี้
我叫杨武力，希望大家多多支持我。
จะมีภาษาไทยอีกไหมมีภาษาไทยระหว่างนี้
ไม่ต้องละ
ไม่ต้องก็ได้
เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืมท่อนหลัง
啊，大家好，我叫我叫我叫
ฝรั่งฝรั่ง
大家好，แหมเอ้ย
แหมเฮ้ย
เกรงเกรง
ต้องอย่างนี้ได้ไหม
ฟังไหม
หรือต้อง
เอาเนี่ยมาก่อนไหมอ่ะเนี่ย
ยกมือไหว้
เอาไม่มาก่อนนะ
เอามา
ต้อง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 อย่างนี้ด้วยเหรอ
มือไหว้ดีไหม
หรือว่าหรือว่าไหว้
ไหว้ก็ได้ไหว้ดีกว่า
เอาพร้อมครับ
希望大家多多支持我。
อีกยาเอาใหม่
大家好，我叫
พร้อมยัง
ฟังพี่น้อยบ้าง
大家好，OK。
โอเคสามสองหนึ่ง
大家好，我叫杨武力，希望大家多多支持我，谢谢，我爱你们。ได้ไหมวะ
แค่นี้เหรอ
แล้วทำไมมันสั้นจังอ่ะ
สั้นจังอะ
เมื่อกี้ท่องเหมือนต้องยาวอ่ะ
แบบไม่ต้องยิ้มเขินได้ไหมขอแบบ
ยังไงนะ
ขอแบบปกติอะ
โอ้ตื่นเต้น
รู้ว่าตื่นเต้นอะอีกรอบอีกรอบ
อินเสิร์ตก่อน
แล้วแล้ว
เอาใหม่อีกรอบนึง
ส่วนนั้นมันไม่ชัดไง
อ่าฮะ
อ่ะสามสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง大家好，我叫杨武力。
โอเคสามสองหนึ่ง
大家好，我叫杨武力，希望大家多多支持我，谢谢，我爱你们。ได้ไหม
จะพูดภาษาไทยอีกรอบได้ไหมพูดภาษาไทยอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวไปไปรวมกันเองใช่ไหม
พูดว่าอะไรครับ
พูดทักทายแบบนั่นแหละไอ้ที่ที่อัดไปวันก่อนมันมันไฟล์เล็กอ่ะไฟล์มันเล็กมันไม่เห็นเลยฝากผลงานอะไรพวกเนี้ย ไอ จี Twitter ทั้งหลายอะพูดภาษาไทยแล้วเดี๋ยวพี่ไปรวมกันเอง
โอเคเอาสั้นๆนะ
เออเออ
ต้องแนะนำชื่ออีกว่าว่าไบร์ทอะไรอย่างเงี้ย
เอาเลยเอาเลยโอเคอ่ะสามสองหนึ่งครับ
สวัสดีครับไบรท์ เอ เอฟ เก้า นะครับผม ก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ทุกๆคนก็ได้ยินข่าวมาว่ามีมีอยู่ประเทศจีนด้วยนะ ก็ขอบคุณมากๆครับที่อ่าสนับสนุนนะ ก็ถ้าอยากติดตามผลงานหรือว่าติดตามไบรท์นะครับผมก็จะมี ไอ จี แล้วก็ Twitter นะครับผมก็จะใช้ชื่อว่า Bright Idol underscore เอ เอฟ เก้า อ่า B R I G H T I D O L F underscore เอ เอฟ เก้า นะครับ ฝากติดตามด้วยอ่ะเอาไหมมีอะไรบ้างอ่ะได้แล้วมั้ง
อ่าได้ได้ได้
สวัสดีครับ大家好
ซ้อมมากี่นาทีซ้อมกี่รอบ
สามรอบ
สามรอบ
大家好，我叫吴丽，希望大家多多支持我。
จบไปแล้ว
เอาอีก
สำเนียงเป๊ะเวอร์
ไม่ก็จำไว้ไงเวลาเจอคนจีนได้พูดแล้วรู้ไหมว่าแปลว่าอะไร
นำตัวไง
แนะนำตัวเฉยๆเหรอ
大家好สวัสดีครับหรือเปล่า
เหรอ
หยาง
ชื่อไว้อะ
ทำไมหมาม้าบอกว่าชื่อหยางอูลี่
ชื่ออะไรนะ
หมาม้าบอกหยางอูลี่แต่หยางอูลู่ลี่นี่เพราะ
ความผิดมาม่ามาม่าไม่สอนภาษาจีนไว้
ลี่
มาม่าพูดได้
เออทำไมไบร์ทพูดเป็นพูดจีนไม่ได้
หมาม้าภาษาจีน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 
ได้จิ๋วจีนกลาง
หก หกจิว
จีนกลางไม่ได้
มีหลายจีน
หลายจีน
ตอนพี่กับพูดจีนกลางได้ตอนที่ไปเรียนมา
อ๋อไปก็ต้องไปเรียนนะ
พี่ไปอยู่จีน
ใช่
ไปอยู่ปีนึง
ให้โกบิ๊กเป็นล่าม
ถามว่าได้ใช้ไหม
ลืมหมดยังเนี่ยได้ใช้แนะนำ
เนี่ยได้ใช้แล้ว
ได้ใช้แล้วโกบิ๊กได้ใช้แล้ว
大家好你好吗你好
จำอยู่คำเดียววอไอ้นี่
แล้ว大家好แปลว่าอะไรอ่ะ
ฮะต้าเจียห่าวแปลว่าอะไรคนจีน
ก็เปิดประมาณสวัสดีค่ะ
เอ้ามันมันต้องหนีห่าวไม่ใช่เหรอ
大家ก็คือจะจะรวมกว่า
เอารวม
แต่เจี๊ยเจี๊ยเดียว
เชี่ยเชี่ย
พูดไปรู้ความหมายแหละ